ใครที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสชาติแซ่บจัดจ้านอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะ มาทางนี้ค่ะ เมนูนี้ชื่อว่าต้มยำหมูเด้งนะคะ หมูเด้งแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ น้ำซุปของที่ร้านเรานะ มีความเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดในตัวอร่อยแบบลงตัวเลย แทบจะไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะลูกค้า ส่วนน้ำมะนาวนะคะ เราใช้น้ำมะนาวคั้นสดๆ น้ำมะนาวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ นี่ ห้า ชามจุกๆแบบนี้เลย อ่า ต้องมาลองแล้วนะคะ พิกัดก็แปะไว้ให้ในคลิปแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ